สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นพาทุกคนมาดูบ้านแฝดทำเลลำลูกกาคลองสี่ค่ะ หลังนี้อยู่บนถนนไสวประชาราษฎร์เลยอยู่ใกล้ๆกับตลาดลาดสวายเลยนะคะ นี่เลยบ้านแฝดด้านหลังของมิ้นนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ รีโนเวทตกแต่งเพิ่งเสร็จใหม่ๆเอี่ยมๆเลยทุกคนค่ะสวยไหม เมื่อกี้ไฟที่เราเล่นคือโซลาร์เซลล์ทุกคนตื่นเต้นสวย <laughs> หลังนี้นะคะนี่เลย สียังเนียนๆใหม่ๆแบบนี้เลยทุกคนปะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่ภายในบ้านตรงนี้นะคะ จอดรถในบ้านได้สองคันนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ข้างๆสำหรับใช้งานได้อีกด้วยนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยสีสวยมากๆเลยทุกคนออกครีมครีมเนาะ ไปกันต่อ อ๋อเปิดไฟ นี่ประตูทรงโมเดิร์นค่ะ ไปดูด้านในกันค่ะ นี่ทุกคนบุณฑริกเขาจะเล่นระดับแบบนี้ ขึ้นมาก็จะมีพื้นตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเจอกับบันไดตรงนี้นะคะ พื้นเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะทุกคนค่ะเหล็กดัดมุ้งลวดมีเอาไว้ให้แล้วด้วยเป็นบ้านแฝดหลังใหญ่ๆเลยสไตล์บ้านเดี่ยวเลยนะทุกคน นี่ข้างบ้านแบบนี้ จอดรถในบ้านสองคันได้สบายเลย แล้วข้างบ้านตีเต็มแบบนี้เลยทุกคนค่ะแท้งน้ำปั๊มน้ำมีเอาไว้ให้แล้วนะคะ นี่พร้อมเข้าอยู่เลย ข้างล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะจ๊ะตรงนี้นะ ห้องน้ำก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ถือว่ารีโนเวทจัดเต็มไปเลยทีเดียว เพราะว่าสุขภัณฑ์ทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยข้างฝงข้างฝาเรียกว่าอะไรเนาะข้างฝา <laughs> ผนัง ผนังก็ทำให้ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลย ไปดูห้องครัวกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีสเปซเล็กๆนี่เราจะวางโต๊ะทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนค่ะมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยคัทเอาท์มีเอาไว้ให้ทำเอาไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคน ในครัวก็คือกว้างๆแบบนี้เลย ทุกคนค่ะดูสิ สุดทางตรงนู้นเลยเดี๋ยวมันจะเดินให้ทุกคนดูว่ามันกว้างมากๆเลยนะ แล้วก็เปิดประตูออกไปตรงนี้ได้ด้วย นี่ เงียบสงบน่าอยู่มากๆเลยสำหรับโครงการนี้นะคะ หมู่บ้านบุณฑริกนิวสไตล์ลำลูกกาคลองสี่นะคะ หลังนี้เพิ่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆเลยทุกคนค่ะดูบันได กว้างๆแบบนี้เลย ไปดูข้างบนกันค่ะ หลังนี้พื้นที่ สามสิบแปด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ จอดรถในบ้านได้สองคันนะคะทุกคน ขึ้นมาด้านบนนะคะ นี่มีการเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนกระเบื้องเอาไว้ให้แล้วนะคะ บ้านเนี่ยก็จะมีการเล่นระดับแบบนี้บุณฑริกเขาจะมีมุมนี้เอาไว้ให้ด้วยใครนะคะ ที่ชอบให้เป็นหิ้งพระนะคะ ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลย มีเอาไว้ให้แล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไปดูห้องนอนแต่ละห้องกันค่ะ มีสามห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ห้องนอนที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ห้องนอนก็ไม่เล็กนะทุกคนนี่เหล็กดัดมุ้งลวดมีเอาไว้ให้แล้วนะ ไปดูห้องนอนห้องที่สองค่ะ หลังนี้นะคะ ราคาเพียงสามล้านกลางๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหามินได้เลยนะ ปรึกษาสินเชื่อฟรีค่ะ ใครที่หาบ้านโซนลำลูกกาคลองสี่อยู่นะ มาดูหลังนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่อยากได้บ้านเดี่ยวนะ แต่ว่ามันเกินงบไปหน่อย มาดูเป็นบ้านแฝดมินว่าก็โอเคนะสำหรับหลังนี้นะคะ ดึงดึงมาแล้วเรามาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็คือใหญ่จริงๆทุกคนกว้างแบบนี้เลยยาวๆแบบนี้เลยทุกคนดูสิ ดูฝั่งโน้น นี่หน้าบ้านมีระเบียงด้วย ใครสนใจนะคะ โทรหามินได้เลยนะคะ หลังนี้นะคะสามล้านกลางๆเท่านั้นค่ะฟรีค่าโอนนะคะ หรือท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะ อยากได้บ้านโซนไหนสไตล์ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ สามารถใช้บริการรับจัดหาบ้านกับทีมงานบ้านช้างเผือกได้เลยนะคะ โทรหามินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ